อัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ร้านนะครับยามค่ำคืนปัตตานีนะครับร้านรูปังชาไอ้ยานี่ป้ายสวยมากทุกคนและบรรยากาศด้านในนะครับสวยมากเลย วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวร้านนี้กันว่าร้านนี้มีอะไรเด็ดและก็บรรยากาศร้านนี้ครับแบบรู้สึกว่ามีความเป็นมินิมอลและก็น่านั่งมากเลยทุกคนมาเข้ามาด้านในแล้วกันมาทุกคนตามมา ครับทุกคนวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านรูปังชานะครับที่ปัตตานีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวดูว่าที่นี่นะครับมีเมนูเด็ดอยู่ก็คือว่าอันนี้เลยครับนี่เลยปังอบไอ้น้ำสังขยากับ ชาไทยนะครับชาไทยเหมือนถึงว่าชาเย็นนั่นแหละนะครับแต่ว่า ได้ข่าวว่าได้ยินชื่อมาที่นี่นะครับนอกจาก จะเป็นเมนูปังแล้วนะครับปังอบไอ้น้ำที่เด็ดแล้วนะครับยังมีข้าวกะเพราเนื้อ นี่ผมให้ดูทุกคนนะอันนี้เป็นถ้วยน้ำซุปเขานะถ้วยถ้วยน้ำซุปเขาแหมถือว่าสวยเลยทีเดียวนะอันนี้เป็นข้าวกะเพราเนื้อนะครับนี่เห็นไหมโอ้น่าจะอร่อยนะ ทุกคนโอเคมีน้ำปลาพริกน้ำปลาไม่ด้วยนะทุกคนนะผมขอวางด้านนอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคน แล้วก็จะมาให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยจริงไหมตามที่ ได้ข่าวมานะทุกคนนะบิสมิลลาห์ขอคำแรกก่อนทุกคนนะคำแรกมันต้องมีอันนี้ด้วยนะมันต้องมีกะเพราด้วยนะนี่นี่ นี่นะ อืม อืม อร่อยทุกคนแต่ว่าถ้าเรากินแยกอ่ะมันจะมีความเค็มๆหน่อยอันนี้เอาจริงๆนะ แต่ว่าได้ดีครับผมแนะนำให้คลุก ร้านนี้ทุกคนนะราคาไม่แรงด้วยชากาผมสั่งมาชายเปิ้ล ยี่สิบบาทกาหนึ่ง โอ้ แล้วก็อยู่แถวๆในเมืองปัตตานีห้าแยกเนี่ย นะครับทุกคนเดินทางมาได้ นะครับเข้ามาประมาณสักไม่ถึงกิโลอ่ะจากห้าห้าแยกจะไปรูซามิเลนะครับ นะ อืม มันเมนูที่ผมสั่งวันนี้นะ ส้มตำหอยแครงมันมีโรตีด้วยโรตีก็นุ่มมากโอเค อือหือ น้ำซุปน้ำซุปอืมต้องคลุกทุกคนคลุก ขอแยกยามืออือหือแล้วตรงข้างร้านเขาอ่ะมี ร้านกาแฟโกปีอยู่ เมนูเด็ดก็จะเป็นพวกกาแฟนะอือหือ อร่อยจริงไม่มีดอกนี้นะแต่ไม่น่าจะกินได้ดอกนี้ อืมอือหือ โอเค ผมต้องกินข้าวก่อนก่อนกินนี้นะอย่างน้อยก็ อือหืออร่อยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวกูนะ ร้านนี้โต๊ะนั่งนะครับ ก็จะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor มีที่นั่งแบบสบายๆแล้วก็ <coughs> ที่นั่งแบบมีห้องแอร์ด้วยห้องกระจกนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวโต๊ะนั่งประมาณยี่สิบโต๊ะนะครับก็ถือว่าโอเค เป็นสไตล์มินิมอลดีเมนูต่อไปครับอันนี้เป็นเมนูส้มตำหอยแครงนี่เห็นไหมดูดิดูดิอ่าเออนี่ยก ยกนะยกนะนี่ นี่ดูดิดูดิ ผมขอเอาดอกนี้ก่อนนะไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกัน อืม
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้นะโอ้ย เดี๋ยวส้มตำต้องชิมน้ำก่อน อืม หอยแครงทุกคนดูหอยแครง
อีกชื่ออีกชื่อหนึ่ง
อือหือ
อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส้มตำหอยแครง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืม ทุกคนอร่อยมากเลยทุกคนคือมันอยู่ที่เราว่าจะเอาเผ็ดแบบไหนนะของผมก็คือปกติเลย นะครับแบบทุกคนทานได้อืมอืม ทุกคนหอยอือหือ นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เขานำเสนอนะส้มตำอ่า อ่า อ่าเดี๋ยวขอตวง นี่ อืมราคาไม่ถึงร้อย อือหือก็อร่อยมากทุกคน กินของหวานกินของข้าวกินของหวานต่อบ้าเลย อ่า แล้วก็นี่ครับสามเมนูนี้ครับอันนี้เป็น ขนมปังอบไอ้น้ำนะครับนี่สังขยา
ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ภาษาอังกฤษว่า <laughs> ไม่น่าโยนดอกนี้นะภาษาอังกฤษว่าอะไรช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวขอนะทุกคนนะนี่ผมจะให้ดูนะ นี่ไหมทุกคนนี่เป็นสังขยานะทุกคนนี่สีออกจากเขียวแล้วก็มีมีกะทิอยู่ด้านบนด้วยอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับถ้าใครไม่ชอบสังขยานะครับอันนี้เป็นชาไทยนี่เห็นไหมโอ้เยิ้มๆเลย ผมล่อชาไทยก่อนนะไหม <laughs> ขนมปังคนเดียวเลยวันนี้นี่ครับเป็นขนมปังเขานะนุ่มไหมนุ่มไหมอ่าได้นะได้นะ โอเคบิสมิลลาห์นี่เห็นไหมโอ้โหชาบิสมิลลาห์ อือหือ อืม รสชาติของชาไทยครับ แบบมีความชาเลยอ่ะมีความชาเลยอ่ะเอาตรงนี้ชาเลยนะชาไปทั้งตัวไอ้ ไม่ใช่ เออได้รสชาติชาจริงๆนี่ทุกคนบิสมิลลาห์ อืมอืมเดี๋ยวๆไม่ทันวันนี้ไม่ทันสังขยาต่อ ผมขอกินกับมือแล้วกันนะทุกคนนะอันนี้เป็นเป็นขนมปังอบไปน้ำนะอันนี้เป็นสังขยานะทุกคนโอ้โหนี่สังขยาทุกคนนี่เห็นไหมสังขยาโอ้โหบิสมิลลาห์อือหือ นัวมากนัวจริงมีความหวานแล้วก็มีความมันของกะทิด้วยมันก็เลยทำให้อร่อย และบวกกับขนมปังที่มีความนุ่มอยู่ด้วยทุกคน ไม่แข็งนะอือหือ บอกเลย มันอิ่วใจ โอ้ จัดไปหลายดอกเนี่ยบิสมิลลาห์อือหืออืมอร่อยอร่อยเดี๋ยวต่อต่อต่อ และนี่ครับเป็นโรตีที่นำเสนอ นี่เป็นโรตีกล้วยนะครับโรตีกล้วย นี่ลองทุกคนดูโรตีกล้วยนี่เห็นไหมโรตีกล้วยโอ้โหคำใหญ่เลยอ่ะ อือหือ อืมโรตีกล้วยที่ใส่กล้วยเข้าไปในโรตีง่ายๆเลยมีความนุ่มและมีความหอมมีความหวานของกล้วยอยู่แล้ว อร่อยมากนะครับแล้วก็แป้งโรตีนะครับนุ่มนุ่มมากทุกคนบิสมิลลาห์ อืม ผมก็ดูบรรยากาศบรรยากาศร้านนะ ผมมองว่ามันดีมากมันโคตรคูลมากเลย มันรู้สึกให้ความอบอุ่นแล้วก็มันแบบให้ความแบบเป็นกันเองด้วย แล้วบอกได้คำเดียวนะไม่ธรรมดานะ <laughs> น่ารักซะด้วยดิดาร้านเอ้ยยังไม่ได้ร้านดิเว้ยโอเคงั้นทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันทุกคนนะ แล้วผมสั่งน้ำนี่ด้วยน้ำมะนาวปั่นนะครับผมสั่งมาสักพักแล้วเมื่อกี้ที่นี่จะเป็นผลไม้สดนะครับอะไรที่เป็นปั่นปั่นปั่นผลไม้สดนะครับแนะนำให้ถามให้กับอ่าอันนี้ก่อนนะครับแนะนำถามลูกน้องก่อนถ้าว่าสดสั่งได้อร่อยมาก ของผมนี่สดนะครับถามพนักงานนะครับทุกคนนะ แล้วพนักงานก็ น่ารักเลย <laughs> ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทานก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนก็ในช่วงนี้ก็ เห็นหน้าภาพนะผมกินหมดไปเยอะแล้วนะข้าวก็หมดโรตีก็มาเกือบเกือบจะหมดแล้วเหมือนกันแต่ละจานแต่ละจานแต่มันอร่อยจริงนะครับมีความนุ่มกลมกล่อมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบต้องการที่จะมาที่รูปังชานะครับเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับปิดประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับอ่าห้าแยกนะครับใครมาทางห้าแยกสายมอปัตตานีนะครับก็เลี้ยวซ้ายมานะครับประมาณสักไม่ถึงกิโลนะสักห้าร้อยเมตรนะ ก็ อยู่ตรงข้ามกับร้านโกปีคาเฟ่นะครับมาที่นี่ได้นะครับฝากท้องได้ครับเปิดทุกวันไม่ไม่มีวันหยุดราชการนะครับอืมที่นี่มีทุกเมนูครับมี ทั้งเมนูน้ำเมนูของกับข้าว เมนูเกี่ยวกับส้มตำยำขนมปัง ของกินเล่นรวมถึงน้ำชาด้วยนะครับตรงทุกเนี้ยก็มาฝากท้องได้เลย สำหรับคลิปนี้นะผม ใครชอบว่าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วถ้าใครมาร้านรูปังชาแล้วแล้วคอมเมนต์ไม่ได้นะครับทุกคนว่ารสชาติเป็นยังไงบริการดีไหมโอเคไหมครับทุกคนเชื่อว่าน่าจะประทับใจกับใครหลายๆคนนะครับ โอเคขอจบไว้กับชาแก้วนี้แล้วกันอ้าวชนแก้วปัง signature ท่าเดิมมันยังไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวผมสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง thank you.